ชาวบ้านในชุมชนต่างๆ ยี่สิบเอ็ด ชุมชนของตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมืองเชียงราย เขาร่วมกันนำขยะที่หาได้ในท้องถิ่นนะครับ อย่างเช่นขวดน้ำพลาสติก กระป๋องอลูมิเนียม กระดาษลัง แล้วก็สิ่งต่างๆนะครับที่หาได้จากชุมชนเนี่ยครับนำมาประดับตกแต่งโดยรอบรถ แล้วก็รถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้าง หรือว่ารถซาเล้งให้มีความสวยงาม จากนั้นก็รวมตัวกันเคลื่อนขบวนแห่ไปตามถนนสายต่างๆ ด้วยขบวนรถกว่า สามสิบ คัน ก่อนที่จะนำขยะทั้งหมดที่ชาวบ้านช่วยกันออกแรงเก็บ แล้วก็เงินปัจจัยที่ชาวบ้านร่วมกันบริจาคเนี่ยไปทอดผ้าป่าให้กับทางวัดสันมณะหมู่ที่ แปด ตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมืองเชียงราย เพื่อที่จะนำเงินรายได้ไปพัฒนาชุมชน สนับสนุนด้านการศึกษาของเยาวชนในชุมชนแห่งนี้นะครับ รวมทั้งช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ป่วยติดเตียง ทางพระครูพินิจวิหารการเจ้าอาวาสวัดสันมณะบอกว่าวัดดำเนินโครงการธนาคารขยะมาประมาณ ห้า ปีแล้วนะครับ โดยให้ชาวบ้านช่วยกันเก็บขยะในชุมชนนำมาแลกเป็นสิ่งของ โดยมุ่งหวังให้ชุมชนนั้นเกิดความรักความสามัคคี รวมถึงได้มีกิจกรรมที่ทำร่วมกัน แต่สิ่งที่ได้ตามมาครับคุณผู้ชมลองสังเกตนะครับ ตามชุมชนเนี่ยไม่มีขยะเลยนะครับ ชุมชนสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยไร้ขยะและยังสร้างรายได้รวมถึงเป็นทุนสำหรับในการพัฒนาชุมชน และก็ทุนการศึกษาของเด็กๆในหมู่บ้าน ซึ่งที่ผ่านมาแม้ว่าจะทำเฉพาะภายในหมู่บ้าน แต่ก็สร้างรายได้ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนบาทเลยครับ
แต่ละปีเนี่ยทางคณะสงฆ์ตำบลป่าอ้อจะออกเยี่ยม ชาวบ้านทุกหมู่บ้าน ที่ ป่วย ติดเตียงผู้ยากไร้โดย แต่ละปีก็ให้ทางผู้ใหญ่บ้านส่งรายชื่อมาแล้วก็ทางคณะสงฆ์ก็จะออกเยี่ยม ก็จะอาศัยจตุปัจจัย สิ่งของต่างๆเหล่านี้ ไปมอบ เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับผู้ยากไร้
ลองมาฟังเสียงของชาวบ้านกันหน่อยนะครับ นักข่าวไปเจอนางอาวรชัยลังกาเป็นชาวบ้านสันสลี เขาก็เล่าว่าโครงการทอดผ้าป่าขยะเนี่ยช่วยให้ชาวบ้านทุกครัวเรือนได้เรียนรู้วิธีการคัดแยกขยะ ไม่ว่าจะเป็นขยะเปียกขยะแห้งขยะรีไซเคิลหรือว่าขยะอันตราย ขยะเปียกก็จะนำไปกำจัด ขยะแห้งและขยะอันตรายก็ให้เทศบาลมาจัดเก็บนะครับ ส่วนถ้าเป็นขยะรีไซเคิลเขาจะนำไปวัดครับเพื่อแลกเป็นสิ่งของหรือว่าเป็นเงินนอกจากจะทำให้ชาวบ้านมีรายได้แล้วก็ยังช่วยลดปัญหามลพิษจากขยะลดการเผาในชุมชนได้ด้วยครับ
ขยะที่จะเผามันน้อยลงละ
อืม
น้อยลงกว่าเมื่อก่อนที่เราเผาเยอะๆๆๆเนาะ
ครับ
ประเดี๋ยวเราคัดแยกเป็นเป็นอันเป็นอัน
อืม
น้อยลงละ
ครับคิดว่าโครงการนี้ดีอะครับ
ดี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 ขึ้นมาเยอะ
ดีจะได้บ้างครับดี
ก็คือ มันเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยดูดีขึ้นมันก็บ่ต้องเวลาขยะเปียเนี่ยมันบ่ต้องไปปนกันเวลาเผาอย่างมันก็ง่ายน้อยที่มัน เอามาคือ แยกไว้ใส่ในถังอย่างบ่ได้แล้วเนี่ยที่เราจะไปเผานะ
ด้านนายธนูนันทชัยคนนี้นะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านสันมณะเล่าว่าอดีตชาวบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างมีการกำจัดขยะด้วยการเผาเนี่ยแหละนะครับทุกครัวเรือนเลยครับส่งผลทำให้เกิดปัญหากลิ่นเหม็นตามมาแล้วก็มีปัญหาหมอกควันกระทบต่อชุมชนเองนะครับหลังจากที่มีโครงการธนาคารขยะและมีการจัดทอดผ้าป่าขยะเป็นประจำทุกปีปรากฏว่าชาวบ้านก็เปลี่ยนความคิดนะครับเห็นคุณค่าของขยะมากขึ้นไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาดตามชุมชนและส่วนหนึ่งก็คือหยุดการเผาทำให้ทัศนียภาพของชุมชนดีขึ้นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ลดลงครับตอนนี้กลายเป็นหมู่บ้านปลอดขยะชาวบ้านก็มีรายได้แล้วก็ลดปัญหามลพิษทางอากาศครับล่าสุดหมู่บ้านแห่งนี้เขามีรางวัลการันตีแล้วนะครับได้รับรางวัลการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาหมอกควันของทางจังหวัดเชียงรายอีกด้วยหมู่บ้านอื่นๆลองนำไปเป็นต้นแบบแล้วก็ลองทำตามก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ